ในยุคที่ผู้คนเสพข่าว โดยไม่ไตร่ตรองคำพูด ถูกใช้เป็นอาวุธทำร้ายผู้อื่น และไม่มีใครรู้เลยว่าคำพูดเหล่านั้นคือจุดเริ่มต้นของกรรมอันหนักหนา เมื่อความเท็จได้ทำลายชีวิตของผู้อื่น ศาลของมนุษย์อาจพิพากษาได้เพียงในโลกนี้ แต่กฎแห่งกรรมจะพิพากษาในโลกหน้าอีกด้วย ไม่มีใครหนีพ้นกฎแห่งกรรมได้ เมื่อวิญญาณหลุดจากร่าง จิตที่เปื้อนคำโกหก จะถูกดึงลงสู่นรกภูมิ เปลวไฟแห่งกรรมเผาผลาญ ลิ้นที่พูดเท็จ ถูกตัดซ้ำ ซ้ำ ทุกคำที่เคยใส่ร้ายผู้อื่น บัดนี้กลับคืนสู่เจ้าของ คำพูดหนึ่งคำ อาจสร้างโลก หรือทำลายชีวิต ผู้ที่ใช้วาจาทุจริต ย่อมต้องรับผลแห่งวาจานั้น นี่คือกฎแห่งกรรม ไม่ต้องการศาลใด แต่ยุติธรรมเสมอ หลังผ่านเปลวไฟแห่งกรรม แมวนักรบเทพ เดินสู่หนทางแห่งธรรม รำดาบด้วยจิตอันสงบ แสงทองแห่งอรุณ ส่องสะท้อนเกราะแห่งปัญญา